อันนี้คือถ้าพระเจ้าได้เขียนเอาไว้ในพระคัมภีร์เมื่อเราอ่านนั่นพระเจ้ากำลังพูดกับเราด้วยเอเมนไหมคะอ่าเราดู เยเรมีบทที่หนึ่งข้อที่ห้าบอกว่าอะไร เราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าในครรภ์ และก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์เราได้กำหนดตัวเจ้าไว้ เราได้แต่งตั้งเจ้าให้เป็นจุดจุดจุด อันนี้สำหรับเยเรมีพระองค์บอกกับเยเรมีว่าพระองค์จะแต่งตั้งให้เขาเป็น ผู้พยากรณ์หรือผู้เผยพระวจนะ สำหรับอาจารย์สิริพรเป็นไงคะพระองค์จะแต่งตั้งเจ้าให้เป็นผู้ประกาศผู้สอน ใช่ไหม และค้นหาได้เจอไหมว่าพระเจ้าบอกว่าคุณเป็นอย่างไร พระเจ้าบอกว่า เราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าในครรภ์แสดงว่าก่อนที่จะเป็นรูปร่างพระองค์ได้กำหนดเราไว้แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ นะคะแต่ว่า เรามักจะเหมือนอยากเหมือนอยากคนอื่นอยากเหมือนนักร้องคนนั้นแหละอยากเหมือนคนนี้แหละอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้แต่พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราเป็นแบบนั้นให้เราเป็นไปตามที่พระเจ้ากำหนดเราไว้ต่างหาก เพราะว่าถ้าเราได้ทำตามการทรงเรียกของพระองค์ในชีวิตของเราสิ่งนั้นเกิดผลไหม จะเกิดผลมาก แต่เราชอบเหมือนคนอื่น มีวันหนึ่งดิฉันเนี่ย ฟังคนเทศนาคนหนึ่งแล้วก็ชอบมากไปที่เชียงใหม่แล้วก็ไปหาอาจารย์บอกว่าช่วยวางมือให้หน่อยอยากจะเทศนาเหมือนอาจารย์ ท่านแบบโมโหเลยนะ ไม่ได้พระเจ้าสร้างคุณมาให้เป็นคุณและพระองค์มีแผนการในชีวิตของคุณไม่ต้องมาเหมือนผม เออ จริงไม่จริง เราเห็นนักเทศน์ไหมบางคนก็พูดหูตื่นเต้นมากเลยแล้วก็โอ้โหทำให้คนเชื่อมากเลย แต่บางคนก็พูดเนิบๆคนก็หายโรคและคนก็ มีอัศจรรย์เยอะแยะอย่างคุณจริงเป็นต้น คุณจริงเทศนาวู่วามแบบโวยวายไหม ไม่เลย นี่จริงนะคะเดี๋ยวนะคะจะขอถาม พูดเนิบๆค่ะ แต่หายโรคหมดไหม มากกว่าคนพูดแผดดังๆอีก พระเจ้าไม่ได้เรียกเราให้เหมือนกันเราก็เป็นเราเนี่ยแหละ รู้ไหมคะว่าเวลาที่ดิฉันไปงานและดิฉันเนี่ยก็เหมือนกับ เดินถุงถวายทรัพย์ มีบางอาจารย์ก็จะมาพูดว่าไม่เอาอ่ะ เพราะว่าอาจารย์สิริพรพูดแล้วมันไม่ตื่นเต้น แต่ทุกครั้งถวายทรัพย์ดิฉันก็เรียกได้ถวายได้มากกว่าคนอื่นนะ ธรรมดาเนี่ยแหละ เราจริงใจแล้วพูดพระคำของพระเจ้าไม่ต้องเหมือนใคร เหมือนเรานี่แหละที่พระเจ้าเรียกเรามาใช่ไม่ใช่ และดีที่สุดที่จะเป็นเรา ถ้าเรามีพระคำของพระเจ้าเราพูดพระคำของพระเจ้าปากของเราก็จะเหมือนปากของพระเจ้า เราก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ในปากของเราถ้าเราปากสะอาดเราปากเราก็จะเหมือนพระเจ้า